ก๋วยเตี๋ยวเราทานได้ไม่อั้นไม่จำกัดจำนวนรอบค่ะ แต่ว่าร้านเราเปิดแค่ 4 ชั่วโมง แยกทั้งหมดนะคะน้ำซุปเนื้อก็ใช้กระดูกเนื้อไม่ได้รวมกันนะคะ เนื้อหมูไก่แยกกันทั้งหมด แล้วก็เนื้อมี 6 อย่างแบบหมกริบอายสดที่ลูกค้าราดน้ำซุปเองอันดับแรกมาถึงร้านนะคะ มาชำระเงินรับชามที่จุดตรงนี้ก่อน พอได้ชามเสร็จปุ๊บก็มาเข้าแถวลวกเส้นตรงนี้ ถ้าลูกค้าไม่ทานเส้นก็ต้องเข้าแถวนะคะ เพื่อต่อคิวกันเนาะก็เข้าแถวปุ๊บตรงนี้คุณยายลวกเส้นให้ ผักเราลวกไว้หมดแล้ว ลูกค้าคีบเองเลย ต่อจากนี้เป็นกิจกรรมของลูกค้าเลย เป็นท็อปปิ้งมีผัก 3 อย่าง มีเนื้อสัตว์ 15 อย่าง แล้วแต่ลูกค้า เลือกได้เลยค่ะ นี่เป็นบุฟเฟ่ต์ลูกค้าทำเองทั้งหมด ไก่มี 4 อย่าง เลือดไก่ เครื่องในไก่ ตีนไก่ น่องไก่ หมูมี 4 อย่าง หมูตุ๋น หมูสไลด์ ลูกชิ้นหมู แล้วก็หัวใจหมู แล้วก็เนื้อมี 6 อย่าง ลูกชิ้นหมู ม้ามเนื้อ ขอบกระด้ง สะใบนาง เนื้อตุ๋นเอ็นตุ๋น แล้วก็ลิปอายลวกสุก แล้วก็เป็นลิปอายแบบหมกลิปอายสดที่ลูกค้าราดน้ำซุปเอง น้ำซุปก็จะมีเนื้อหมูไก่ 3 อย่างเลยค่ะ ตอนแรกอ่ะพี่ก็คิดว่ากระแสบุฟเฟ่มาเนาะกระแสก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ราคาเข้าถึงง่าย แล้วก็พอดีว่าคุณป้าพี่อ่ะขายก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้ว แล้วพี่ก็ไปกินแล้วพี่ก็ติดใจว่าของคุณป้าอร่อย แล้วก็ชวนคุณป้ามาอยู่มาทำด้วยกัน แล้วคุณป้าก็ชวนไปชวนมาคุณป้าก็ตัดสินใจย้ายมาเลย ก็เลยมาทำกับพี่นี่แหละค่ะ แกรอพี่อยู่ประมาณ 5 เดือนนะกว่าพี่จะทำเป็นก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ต์กลางวัน ตอนเย็นเป็นหมูกระทะ ในร้านหมูกระทะเรามีเนื้ออยู่แล้ว หมายถึงว่าคนอื่นเขาทำเนื้อหมูไก่แยกกันเป็นอันๆทีนี้เราก็เลยรวมทุกอย่างอยู่ในร้านเดียวเลย ไม่ต้องว่าร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ไปกินร้านนี้ ร้านหมูไปกินร้านนี้ เนื้อกินร้านนี้ ร้านเราทุกคนกินได้หมดเข้ามาร้านเราได้กินทุกอย่างที่เราอยากได้ให้กินเลยอะไรเงี้ยครบเลยในที่เดียวเลยคอนเซปต์เราเป็นอย่างนั้นเลยทำทุกอย่างรวมกันหมดเลย ก๋วยเตี๋ยวเราทานได้ไม่อั้นไม่จำกัดจำนวนรอบค่ะ แต่ว่าร้านเราเปิดแค่ 4 ชั่วโมง ก็ลูกค้าจะนั่งตั้งแต่เปิดยันบ่าย 2เลยก็ได้ ไม่ว่าเลยแต่นั่งแล้วก็ทานตักทานเรื่อยๆค่ะ ชมบรรยากาศนั่งกินได้เรื่อยๆเลย แนะนำว่าตักแต่พอทานเพราะว่าเราทานกี่รอบก็ได้ เอาชามเก่ามาวนได้เลยนะคะ ตักกี่รอบก็ได้จนกว่าจะอิ่ม ฝากร้านนะคะ ร้านเปิด อังคารถึงอาทิตย์หยุดทุกวันจันทร์นะคะสำหรับก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่เปิด 10 โมงเช้าถึงบ่าย 2 โมงเท่านั้น อยู่ในหมู่บ้านเมืองเอกทางเข้าม.รังสิตนะคะ ถนนเอกบูรพาก๋วยเตี๋ยวเปิด 10 โมงเช้าถึงบ่าย 2 โมง หมูกระทะเปิด 4 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มก๋วยเตี๋ยวหยุดวันจันทร์หมูกระทะเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดเปรี้ยวปากรีวิว